มีบางท่านไม่ทุ่มเทในการปฏิบัติอานาปานสติ เพราะยังคิดว่า แม้ไม่เจริญ อานาปานสติ แต่ถ้ามีการฟังธรรม มีการสวดมนต์อยู่เป็นประจำ ก็อาจจะเข้าถึงธรรมได้ จึง คิดว่าน่าจะเป็นทางอื่นก็ได้ อันนี้จะเป็นอย่างไร อยากจะ
นึกว่าว่ายังไงนะว่าสวดมนต์ก็ได้
ขอความมั่นใจ คือการสวดมนต์ การฟังธรรมเท่านั้น หรืออ่านหนังสือขบคิดธรรมะเนี่ย จะสามารถทำให้เข้าถึงธรรมะได้ โดยไม่ต้องทำอานาปานสติได้หรือไม่ เพื่อขจัดความลังเลสงสัยว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องทำภาวนาจะได้ทุ่มเทลงไป
การทำสมาธิ โดยเจาะจงเนี่ยก็ต้องทำสมาธินั่นเป็นสมาธิโดยอ้อม เช่นสวดมนต์ก็เป็นการทำสมาธิ แต่ว่าเล็กน้อยโดยอ้อม แล้วจิตมันก็กำหนดอยู่ที่การสวด เช่นสวดไม่ให้ผิดก็ได้ หรือว่าไพเราะจับใจจับใจอยู่ในคำที่สวดหรือฟังเขาสวดมันก็ได้เหมือนกัน แต่เพียงเท่านั้นมันไม่พอ สมาธิโดยอ้อมมีหลายอย่าง ล้วนแต่ไม่พอ ตั้งใจจะทำอะไรก็เป็นสมาธิอย่างนั้นตั้งใจจะพูด ก็เป็นสมาธิตั้งใจจะฟังก็เป็นสมาธิตั้งใจจะสวดร้องท่องบนมันก็เป็นสมาธิ มาคิดนึกกำหนดอยู่นี่ ดีกว่าจริงกว่าจริงกว่า สำเร็จประโยชน์ได้มากกว่า เพราะเราหมายถึงสมาธิที่ลึกซึ้งลึกซึ้ง ที่จะให้มีปัญญาอันลึกซึ้ง ไม่ใช่สมาธิเล่นเล่น เพียงว่าขว้างก้อนหินถูกเป้าหมายยิงปืนถูกเป้าหมายนั่นมันสมาธิที่น้อยๆ ไม่พอ ต้องมาทำตามแบบที่เป็นสมาธิ ทีนี้ถ้าใจเป็นสมาธิที่จะส่งเสริมปัญญาให้ลึกซึ้งถึงที่สุดจนละ อนุสัยอาสวะได้ก็ต้องทำตามแบบนี้แบบที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ดีแล้วสิบหกขั้น ไม่มีปัญหาอะไร อยากทำเล่นๆก็ทำเล่นๆนะ